ครับท่านผู้ชม นี่คือเกมที่สยดสยองที่สุด ที่ผมเคยเล่นมาในชีวิตนี้ เนื่องจากมันมีพลังงานบางอย่างจ้องหน้าผมอยู่ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆ มันจะกินผมเข้าไปหรือเปล่า และตัวผมจะย่อยผ่านขี้หรือเปล่า
กูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้ไฟเอ้ย
เฮ้อเอาละตอนนี้ฉันจะต้องมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเจ้า โอ้นายเป็นตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
ผมเจ้า Pou ครับ
เฮ้ย ฉันเป็นพี่เลี้ยงให้กับไอ้เจ้าหนูข่อยตัวนั้นแล้วไอ้เด็กนรกฉันต้องมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับขี้อีกเหรอวะเนี่ย
ครับผมพี่ครับ หิวข้าว
หิวข้าวอย่างนั้นเหรอ หิวข้าวมึงก็ไปกินเองสิ
พี่ถ้าพี่สังเกตดีๆนะพี่จะรู้ว่าผมไม่มีแขนไม่มีขา
เฮ้ย โอเค เอาละเอ่อ ฉันจะต้อง เอ่อ เอากับข้าวให้แกกินอย่างนั้นเหรอ ไหนลองเปิดตู้เย็นมาสิ แล้วนี่คือบ้าอะไรวะเนี่ย เพปเปอโรนี่สำหรับลีออน โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ส่งรวดเร็วไม่เกิน สามสิบ วิ รับประกันได้เลย เพราะเดอะแฟตจะไปส่งให้คุณถึงหน้าบ้าน เกมบ้าอะไรวะเนี่ย อ่ะ เปิดประตูไปสิ เออ ฉันจะต้องเอาอาหารอะไรให้เจ้า เออ อุนจินี่ดีนะ เอากล้วยให้มันกินสิ อ่ะ ไอ้หนู ว้าว
ทำไมครับเป็นไร
กูตกใจเสียงจะกินมึงเนี่ย อ่ะ กิน โอ้โอ้
เฮ้ยพี่ข่อยพี่ให้ผมหน่อยครับพี่
นะครับ เออ เอาละเอายังกินไม่พอเลยวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ แกต้องการอะไรเนี่ย
ผมต้องการเนื้อต้องการเนื้อเท่านั้น
โอ้ย เนื้ออย่างนั้นเหรอ เออดีกัน เนื้อ เนื้อ อ่ะ เนื้อนี่แล้วกัน อึ๊บ
อืมยังไม่พอ
มึงยังไม่พออีกเหรอ เอาไส้กรอกไป เออ เฟรนช์ฟราย เออ อ่า โอเค พอใจละ
เฮ้ยพาผมไปอาบน้ำที
โอเค จัดไป ไปอาบน้ำ แล้วน้ำห้องน้ำแกอยู่ไหนเนี่ย โอเค อยู่นี่ อ่ะ ฉันจะวางแกไว้ตรงนี้ แล้วจากนั้นก็ เอ่อ เปิดฝักบัวอ่าถูสบู่ก่อนแล้ว โอ้ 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 โอ้
โอ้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 
โอ้ กูต้องมาถูขี้หรอไงวะเนี่ย ชีวิตนี้ โอ้ พระเจ้าช่วย อยู่นิ่งๆสิ ไอ้หนู
โอเคพอใจแล้วทำความสะอาดผมหน่อย
โอเค ทำความสะอาด โอเค โอ้ ชีวิตนี้กูต้องมาล้างขี้ โอ้ย ทำไมชีวิตกูต้องมาตกอับอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เฮ้ยพี่ข่อยครับ
เออ ว่ายังไง
มองหน้าหาพ่อมึงเหรอ
เอ้า กวนตีนไอเด็กนี่ เออ ไอขี้นี่ มึง มึง มึงกวนตีนกู นี่โยนมันทิ้ง โยนมันยังไงวะ ต่อมารักษาพยาบาลเหรอ คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ จะกินเหรอ อาจิบ อ่ะอ่ะ อืมอืมย่ออ่ะ จะกินละ
พี่ข่อยครับจะกวนตีน
เออ ฉันขอโทษทีนะ อ่ะ เอาไปนะครับ ตะกี้คือยาอะไรไม่รู้นะครับนะ แล้วต่อมามันก็บอกว่ามันอยากเตะบอลเหรอ เออ ขี้กูอยากเตะบอลเว้ย เฮ้ย แปลก นี่น่าจะเป็นห้องเล่นนะครับนะสำหรับเจ้าขี้
พี่ข่อยครับเล่นบอลกับผมหน่อย
โอเคเอาละนี่ลูกบอลใช่ไหมเอาไปเออ โอ้ยเบื่อจริงๆเว้ยกูต้องมาเลี้ยงอุนจิบ้าบออะไรวะเนี่ยเออนี่โยนใส่หน้าแม่งเลย
โอเคผมง่วงแล้ว
โอเคสมควรจะง่วงแล้วแหละเออเฮ้ยมาเลี้ยงอุนจิบ้าบออ่ะนอนบักอำนอน บักมึงไม่นอนนะมึงไม่นอนนี่จะกูจะกูจะเอามึงอ่ะนอนใต้เตียงแม่งเลย แล้วทำไมกูจับมึงนอนไม่ได้วะเนี่ยเอออ่ะนอนยัง
ผมยังไม่หลับอ่ะ
อ่ะยังไม่หลับอ่ะต้องปิดไฟป่ะอึ๊บ
พี่ข่อยมันมืดผมกลัว
กูว่าทุกอย่างควรกลัวมึงนะขี้ไม่น่าจะมีชีวิตได้ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้ามาเห็นมึงเนี่ยบอกเลยว่าควรตกใจซะมากกว่าเหมือนผมเลี้ยงเด็กนรกเลยอ่ะแต่คราวนี้เปลี่ยนแค่ผมเลี้ยงอุนจินะครับ
พี่ข่อยพูดถึงใครอ่ะ
ท่านผู้ชมครับจับมันนอนยังไงเอออ๋อมันนอนตรงนี้หรือเปล่าแล้วยังไงอ๋อแล้วผมก็นอนเตียงนี่เหรอ อ๋อต้องปิดไฟก่อนแล้วก็นอนนะครับอ๋ออุนจิมันนอนที่ดูดิมันหลับตานะท่านผู้ชมมาดูเนี่ยมันหลับตาอ่ะเปิดไฟจึ๊บ ปิดไฟจึ๊บอุ้ยเปิดไฟ
ตาผมปิดก็ต่อเมื่อไฟดับ
มันจะ อุนจิ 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 โอ้ขนาดโกนมันยังเป็นเสียงอุนจิเลย เปิดไฟ อ่ะกูปิดก็ได้โอเคนอนนะครับโอเค
เออโอเคขอนอนก่อนละกัน โอ้โอเคตื่นแล้วเออโอ้ยโอ้ยเปิดไฟอ่ะ
พี่ข่อยสวัสดีครับ
เฮ้อวันนี้ไอ้หนูเออวันนี้อ่ะฉันจะจับแก
โอ้
พี่ข่อยครับมีคนเคาะกระดิ่ง
อ๋อฉันรู้แล้วนะแป๊บหนึ่งเออเดี๋ยวก่อนนะอ่ะเปิดประตูโอเครู้สึกว่าจะมีโอ้ นี่น้องแกหรือเปล่านี่ฮะเจ้าอุนจิ
อืมไม่น่าใช่น่าจะเป็นน้องคนละพ่อเพราะว่ามันตัวสีเขียว
เฮ้ยอะไรของไอ้ตัวนี้เนี่ยเอาไอ้หนู เอาแกมาได้ไงเนี่ยต้องเอาอาหารให้มันกินด้วยแล้วมันก็ไม่พูดกับผมด้วยนะฮะ
พี่ไข่ลองเอาอาหารให้น้องเขากินดิน้องเขาน่าจะหิวนะน้องเขาไม่พูดเลยน่ะดูสิ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันเอาไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาให้แป๊บนึงอ่ะอ่ะเอาให้โอ้ยโอ้ยเชี่ยกูตกใจมึงหมดเลยนะเนี่ย
ผมจะกินนะผมขอกินก่อนเจ้าหนูนั่นนะ
โอเคอ่ะเอาไปโอ้ยบ้าเอ้ยทำกูตกใจหมดเออเอาไปมะเขือเทศ อ่ะเอาไป เฮ้ยเหลือสองอันแล้วนะชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนฉันต้องเอาให้
เอามาให้ผมกินสิโอ๊ย
ไอ้หนูนั่น โอเคอ่ะเจ้าหนูกินแล้วก็เอาชีสให้หนูนี่เออนะครับอ่ะโอเค ได้กินทั้งสองคนแล้วแต่มันยังไม่พอว่ะอ่ะลูกบอลนี่อ่ะยิงเข้าไปอ่ะสนุกไหม
อุ้ย
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าอุจิแม่งเล่นบอลเป็นด้วยนี่อ่ะนี่แน่เออเอาหนุกไหมหนุกไหมอืมย้อนเข้าไปเออทำไมมันไม่หยุดเล่นสักทีวะเออโอเคในที่นี้ผมลืมอ่านนะครับมันบอกว่าปล่อยให้พวกเด็กสองคนนี้นะฮะเล่นกันอยู่ในห้องนี้แล้วก็เราก็ไปช้อปปิ้งนะฮะอ่าโอเคฉันช้อปปิ้งมาแล้วฉันซื้อเสบียงมาเพิ่มเลยเอ้า
ผมเผลอทำไอเด็กนั่น
เด็กนั่นอะไรทำไม
อ่าไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามึงทำไอ้เจ้าหนูตัวเล็กตัวนั้นเฮ้ยไอ้สีเขียวมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนเฮ้ยแกเอาไปไว้ไหนไอ้เจ้าหนูตัวเล็กอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยแกนี่สร้างความลำบากให้ฉันนะเนี่ยอ่ะนอนไปเออเดี๋ยวฉันจะไปตามหาเจ้าหนูนั่นเออมันอยู่ไหนวะเจ้าหนูไอ้ตัวเล็กมันอยู่ไหนหรือว่าไอ้ภูมันกินไปวะ เจ้าภูกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะโอเคนะครับอ่ะตื่นขึ้นมากลางดึกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเออโอเคตอนนี้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเอาเฮ้ยเจ้าหนู
อ่ะพี่ข่อยอ่ะผมเดินละเมอครับพี่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ้าวอันนี้คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรเฮ้ยเสียงมันกูเลยกูตกใจหมดเสียงมันเหมือนผมเลยอะ
เอีย เอีย เอีย
ดูดิเสียงเหมือนผมเลยอะผมตกใจมากเลยผมก็นึกว่าเสียงผมพูด
เอีย
ดูดิ
เอีย
เชยอะไรวะเนี่ยโอเคเอาละเออเฮ้ยตอนนี้หน้าตามันหน้าตามันเริ่มแปลกๆแล้วเนี่ย
พี่ข่อยครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เออมึงอยู่นี่แหละหน้าแกเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยแกต้องไปนอนก่อนนะเดี๋ยวฉันจะจัดการเองแกน่าจะเดินระเบอขึ้นมาน่ะโอเคมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเอ่อโอเคขอเปิดอุ้ย อุ้ย อุ้ยมีเลือดมีห้องลับมันยังไม่หลับท่านผู้ชมมันมองหน้าผมแบบ
พี่ข่อยพี่ข่อยรู้ความจริงกูแล้วเหรอเนี่ย
กูเข้าไปดูห้องนั้นแม่งโอเคเข้าไปดูห้องนั้นนะครับห้องนั้นมีอะไรวะอุ้ย รู้สึกมีโซ่โอเคมีไฟฉายโอเคเราจะค่อยๆโอ้ยโอ้ย เชี่ย เกิดอะไรขึ้น อู้ไออุจิมันลากผม
พี่ข่อยผมขอโทษพี่ข่อยเป็นพี่เลี้ยงที่ดีนะแต่ตอนนี้
ชิบหายแล้วว้าว
เฮ้พี่ข่อยนี่
เฮ้ยทำไมแกต้องทำอย่างนี้เนี่ยแกทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
เฮ้ผมขอโทษที่ผมจะต้องกินพี่เลี้ยงทุกคนแล้วก็กินเด็กอุนจิที่เล็กกว่าผม ผมขอโทษจริงๆนะพี่ข่อย
แล้วมึงให้กูทำอะไรเนี่ยแล้วนี่คืออะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนอ้าวคืออะไร
พี่ข่อยถ้าพี่ข่อยกดตามตัวเลขนะผมจะพาพี่ข่อยไปทำสิ่งที่พี่ข่อยอยากทำนี่ผมจะป้อนพี่ข่อยเอง
นะครับนี่กดหนึ่งกดหนึ่งคือมันจะเอาแอปเปิลให้ผมกินเหรอกดสองล่ะ
เฮ้พี่ข่อยโอเคกดสองเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปนะ
โอ้โห
แป๊บหนึ่งนะพี่นะเรามาเปลี่ยนบทบาทกันเถอะ
เฮ้ยมึงมาจับกูอาบน้ำได้ไงเนี่ย
อาบน้ำสิพี่ข่อยอาบน้ำ
กูไม่อาบ
อาบน้ำ
เออกูอาบก็ได้โอเคอ่ะอาบอ่ะกูถูกแล้วพอใจยัง
อาบอีก
กูสะอาดแล้วเนี่ย
กูบอกให้อาบอีก
โอเคก็ได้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 โอเคเอาพอใจยังเออ
เออโอเคพอใจแล้วกดเลือกช้อยต่อไป
อ่ะกดเบอร์สามเอา
เออโอเคครับพี่ข่อยเดี๋ยวผมพาพี่ไปเล่นนะ
โอ้โหดูประตูนะครับประตูมันก็กว้างขึ้นเท่ากับตัวมันเลยดูดิดูดินี่
พี่ข่อยมาเล่นดูสินี่ที่นี่ตลกนะพี่ข่อยลูกบอลน่ะจำได้หรือเปล่า
เฮ้ยมันจะโยนบอลใส่ผมไหมเนี่ยนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยอันนี้แกให้ฉันทำอะไรเนี่ย
อ่าพี่ข่อยต้องซ่อมน่ะ
ซ่อมอะไร
ซ่อมรถยังไงเล่าโง่ชิบหาย
โอเคอ่าซ่อมรถซ่อมรถอ่ะกูต้องซ่อมแล้วกูต้องซ่อมยังไงเราเฮ้ยกูต้องซ่อมยังไงอ่ะบอกกูสิแบตเตอรี่อยู่ไหนอ่ะไม่เห็นจะบอกกูเลย
โอเคเลือกช้อยต่อไป
กูไปแล้วดิ
พี่ข่อยโอเคเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปนอนนะ พาพี่ไปนอน
โอ้ดูหน้าตามันโคตรน่ากลัวเลยอ่ะกูนอนปิดไฟ
โอเคเอาล่ะโชคดีฝันดีนะครับ
นะครับโอ้ยแกบังอาจเผด็จการใส่ฉันหรือไงวะเนี่ยโอเคเอาละเราต้องตามโอ้ยมันกลับมาอีกแล้ว
พี่ข่อยผมได้ยินเสียงพี่ข่อยนะพี่ข่อยไม่หลับสักทีเล่า
อ้าว คือยังไงกูต้องหลับเหรออ่ะเปิดไฟโอ้ย
พี่ข่อยพี่ข่อยเปิดไฟทำมาแสงอะไรเนี่ยพี่ข่อยต้องหลับตาด้วยสิพี่ข่อย
โอเคกูหลับตาก็ได้กูหลับกูหลับอยู่แล้ว
โอเคพี่ข่อยตื่นแล้วเลือกช้อยต่อไป
เลือกอะไร
เลือกเหมือนเดิม
เอามึงให้กูเลือกเหมือนเดิมอีกแล้วเอาเอา
ไปลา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 ผมจะพาพี่ข่อยไปเองนะครับลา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 
โอเคเอาละฉันจะอ่ะลองนี่ให้แบตเตอรี่อยู่ดิโอเคกูเจอแล้ว
พี่ข่อยไม่อยากอาบน้ำเลยเหรอโอเคเปลี่ยนใจอ่าพี่ข่อยอยากเข้าห้องน้ำเหรอคือยังไงเอาพี่ข่อยจะไปไหนกันแน่เนี่ยพี่ข่อยเลือกให้ถูกดิเอาเปลี่ยนอยู่นั่นแหละแม่งไอ้กูตบมึงดีไหมเนี่ยเอาไงกันแน่เนี่ย โอ้ยกูจะแตกมึงตอนนี้แล้วนะ
โอเคเอาละอ่ะไปห้องนี้แล้วกันโอเคอ่ะโอเคเราได้แบตเตอรี่มาแล้วนะครับอ่ะใส่เข้าไป ใส่ยังไงวะ เราต้องหาอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยอ่ะนี่ไงนี่ไงล้อนี่ไงเราเจอล้อแล้ว
โอเคพี่ข่อยสนุกไหมครับ
อ๋อสนุกจริงๆเลยสนุกจริงๆเลยแต่ที่จริงฉันหาแผนหลบหนีแกตั้งหากเราดีแหละคือทางหลบหนีคือรถของเล่นที่จะหลบหนีได้โอเคเอาละซ่อมไปดิและเป็นไปได้นะครับเราอาจจะต้องโทรหานีออนหรือเปล่าให้มาส่งพิซซ่าให้เราแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเขาใช่ไหมเป็นไปได้ไหมโอ้นี่กูจะต้องไปหนีขี้จริงๆหรอไงวะเนี่ยกูโดนขี้จับมาเป็นตัวประกันนะเนี่ยเอาละนะครับตอนนี้มีจดหมายอะไรบางอย่างนะครับเราจะต้องอ่านโอเค
ผมหนีออกจากบ้าน อย่าตามหาผมล่ะ ผมรักพ่อนะ จากโพลิน่า
โอเคในตอนนี้นะครับนะอย่างเดียวที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องซ่อมรถตรงนี้แต่ตอนนี้ไอ้ Pou มันมองหน้าเราอยู่ท่านผู้ชมครับหรือว่าเราจะต้องโยนลูกบอลปะวะนี่มีลูกบอลนี่โดนใส่หน้าแม่งโอ้ไม่เป็นไรเลย นี่เนี่ย
นี่พี่ข่อยผมตัวใหญ่แล้วพี่ข่อยจะโยนใส่ผมแต่ประเสียงอะไรวะเนี่ยนี่อ้าว ต้องการอะไร
นะครับเฮ้ย เฮ้ยมันไปเอามาว่ะนะครับเฮ้ยเราสามารถโยนออกนอกประตูได้นี่ว่าล่อโยนออกไปไปไปเอาไปเอาชิวไปดิไป
เฮ้ยโอเคครับพี่ข่อย
โอเคเอาละจังหวะนี้แหละแม่ง โอเค
พี่ข่อยครับเอามาให้แล้วครับ
เอาละมึงไปเอาอีกรอบหนึ่งไปไปไปเอาอีกรอบหนึ่งไปเร็วไปเร็วไม่งั้นพี่ไม่เล่นด้วยนะไม่เล่นด้วยจริงๆนะ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคจังหวะนี้แหละเออเราต้องหาอะไรวะเนี่ยแม่งมาเร็วจังเลยว่ากูตกใจหมดเลยเนี่ยเฮ้ยเราขับรถไปไม่ได้นะครับเนื่องจากไออุนจิที่มันมองเราอยู่แล้วประตูก็ยังปิดด้วยนะครับเราต้องหาวิธีเปิดประตูให้ได้นะครับเราต้องโทรมาให้คนส่งพิซซ่าเปิดประตูเออใช่กูคิดออกแล้วเว้ยวู้ฮู้กูคิดออกแล้วนี่ไงมันเตือนแล้วนะครับนะยังจำได้อยู่หรือเปล่าเบอร์พิซซ่านั้นนะฮะโอ้แหลมเลยโอเคจากนั้นนี่พากูไปห้องนอนเถอะนะ
โอเคครับพี่ข่อย โอเคนอนนะพี่ข่อย
โอเคเอาละจังหวะนี้มาโทรหาเบอร์พิซซ่าแม่มเลยโอเค โอเคเอาละโทรแล้วนะครับบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเบอร์พิซซ่าเฮ้ยพิซซ่าจะมาในอีกสามสิบวิเหรอ เปิดไฟโอเค
พี่ข่อยครับสวัสดีครับพี่ พี่ข่อยทำอะไรหรือเปล่าตะกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงโทรศัพท์
เปล่าไม่ได้ทำอะไรเลยอ่าฉันอยากจะ เล่นอะไรสักอย่างอุ๊ยชิบหายแล้ว
พี่ข่อยมีคนกดกระดิ่งด้วยแหละแป๊บหนึ่งนะพี่ข่อยอยู่ในห้องนั่งเล่นนี่แหละ
เออโอเคฉัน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 ไม่ทำอะไรหรอกนะเอาละจังหวะนี้มันไปเปิดประตูแล้วเร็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 วเปิดประตูเฮ้ยคนส่งพิซซ่าว่าไงโอ้ม คนส่งพิซซ่าโดนแดกเฮ้ยชิบหายแล้วสตาร์ทรถสตาร์ทรถไอ้นั่นมันเอาไปแล้วเฮ้ยสตาร์ทรถรถของเล่นด้วยแม่งเอ้ยทำไมกูต้องขับรถของเล่นออกไปด้วยประตูเร็ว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 เอาประตูปิดได้ไงวะเอ้าชิบหายประตูปิดประตูเปิดเอ้าโอ้โห
พี่ข่อย
เอ้าไอ้แซบเอ้า
พี่ข่อยพี่ข่อยบังอาจหลอกผมเหรอ
นะครับโอ้ยดูเปิดคนเต็มไปด้วยเลือดชิบหายแล้วขับต่อไปขับต่อไปขับหนีมา โอ้ what the fuck กูตาย
เอาใหม่ละกัน
กูขับแหละขับไปขับหนีมันขับหนีมันขับหนีขับหนีวนอยู่อย่างนี้แหละ
แหมพี่ข่อย
โอ้โหตัวมันช้ามากที่จริงกูวิ่งหนีมันก็ได้นะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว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 ตอนนี้นะครับมีประตูเดียวเท่านั้นนะครับคือขับเข้าห้องครัวนะครับขับไปแล้วห้องครัวห้องครัวมีอะไรวะห้องครัวมีอะไรห้องครัวมีอะไรไอพิซซ่าแสดงว่าตะกี้ไอแฟดโดนกินไปแล้วนะครับในนี้มีอะไรวะในนี้มีอะไรอ่ะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอชิบหายมันมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 มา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  ท่านผู้ชมครับสรุปแล้วเราต้องไปไหนวะเนี่ยเออห้องครัวก็ไม่ใช่เหรอแล้วเราต้องไปไหนอ่ะเฮ้ยเนี่ยมันมีแต่ห้องครัวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนห้องครัวมีนี่ไงนี่มีไม้ขีดเหรอใช่ไหมเฮ้ยมีไม้ขีดไม้ขีดเอามาทำอะไรวะไม้ขีดเอามาทำอะไรเอามาจุดไฟใส่ไอ้เจ้าอุจินี่เหรออ่ะโอเคนะครับผมรู้แล้วนี่เราต้องเปิดแก๊สตรงนี้นะฮะแล้วจากนั้นก็รอให้เจ้า Pou มานะครับแล้วก็อ่ะไม้ขีดนี่เตรียมจุดเข้าไป
นี่พี่ข่อยพี่ข่อยหนีผมไม่พ้นหรอกครับ
นะครับไม่พ้นอย่างนั้นเหรอเอาไปนี่แน่เป็นไงเล่าเออบ้านไหม้เลยเออเอาดิมึงเอาดินี่เรียบร้อยนะครับอ้าวจบเลยเหรอวะ อ้าวจบเลย อ้าวเราเผาไออุนจินั่นนะครับเรียบร้อย เฮ้ยจบแล้วเหรอเอาอุนจิโดนหลอมละลายด้วยไฟนะครับนะเออแต่เรายังไม่รู้ว่ามันตายจริงหรือเปล่านะแต่ที่รู้ก็คือเราหนีออกจากบ้านหลังนี้ได้แล้วนะฮะผมว่าเกมนี้มันต้องมีภาคต่อว่ะไม่มีภาคต่อมันไม่ได้นะเนี่ยเกมเนี้ยผมว่ามันต้องมีดิมันต้องเปิดประตูออกมาหรือว่ายังไงสักอย่างล่ะนะครับไม่มีเหรออ้าวจบจริงๆเว้ยเฮ้ย